บีก็เลยขึ้นได้ว่าอ๋อผมจำได้แล้วแล้วก็ได้ถุงผ้าเล็กๆมาครับแล้วก็ข้าวปั้นครับเมื่อพระได้ฟังแบบนั้นเนี่ยพระก็เลยถามบีว่าของที่ว่ามาทั้งหมดตอนนี้อยู่กับตัวมึงไหมบีบอกว่าอยู่กับผมครับอยู่ในกระเป๋าคาดเอวผมครับแต่ข้าวปั้นเนี่ยเก็บอยู่ในกระเป๋าเสื้อที่อยู่ข้างนอกครับบีพูดพร้อมกับหยิบเงินกับไอ้ถุงผ้าที่นายหญิงให้มาส่งให้กับหลวงพ่อนะครับเมื่อพระเปิดออกมาดูนะครับสรุปแล้วในถุงผ้าเนี่ยนะครับมีเศษเล็บจำนวนมาก สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องแปลกๆในญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราห่างหายไปนานแต่ผมได้เจอเรื่องนี้มาผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะฮอตมากแล้วก็มันใช้เวลานานมากๆนะครับขออนุญาตบอกทุกคนเลยว่าหาขนมน้ำมาเตรียมรอไว้เลยนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยนะครับได้มีนักศึกษามหาลัยปีที่สามนะครับมีประมาณกันห้าคนครับเป็นผู้ชายนะฤดูร้อนนะครับเป็นช่วงหยุดยาวของเขาเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยหาอะไรทำกันไหมเขาก็เลยมีคนเสนอว่าเฮ้ยไปทะเลไหมทุกคนก็สนใจครับเห็นด้วยแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยกลับบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราหาโอกาสไปทำงานpartimeด้วยไหมคือไปทำงานด้วยได้เงินด้วยได้เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทะเลเนี่ยนะครับมันก็คือจะเจอหญิงเจออะไรนั่นแหละเออทุกคนก็เฮ้ยเออน่าสนใจแต่ถ้าว่านะฮะในวันที่ต้องไปเที่ยวเนี่ยหรือในช่วงที่ต้องไปทำpartimeเนี่ยนะฮะในห้าคนเนี่ยนะครับมีสองคนที่เขาต้องไปเข้าสัมมนาอีกที่หนึ่งแล้วก็จะมีแค่สามคนครับที่ต้องทำงานในpartimeที่นี่ซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มpartimeกับกลุ่มไปสัมมนากลุ่มpartimeเนี่ยนะฮะได้งานpartimeที่รีสอร์ทในเรียวกังแห่งหนึ่งซึ่งรีสอร์ทที่ทั้งสามคนไปทำเนี่ยนะฮะติดกับหาดที่ว่าเป็นแหล่งจีบสาวขึ้นชื่อของเมืองเลยนะครับทั้งสามคนนี้นะครับรีบออกเดินทางไปรีสอร์ทด้วยความตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสามคนเนี่ยได้ลองทำงานpartimeในรีสอร์ทและรีสอร์ทที่ทั้งสามคนไปทำงานpartimeเนี่ยถึงจะใช้ชื่อว่าเรียวกังแต่ก็ดูเหมือนโฮสเทลมากกว่านะครับอารมณ์เหมือนเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านคนสองชั้นแล้วก็เปิดเป็นโฮสเทลอะไรอย่างเงี้ยฮะพอทั้งสามคนไปถึงหน้าบ้านเนี่ยนะฮะก็ได้กดกริ่งหลังจากที่กดกริ่งไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีผู้หญิงสาวเดินออกมาจากด้านในตัวบ้านนะครับออกมาต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะครับซึ่งทั้งสามคนเมื่อได้เห็นว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมาต้อนรับอ่ะคือแหมอารมณ์มันมันดูลื่นลมมันดูอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนทั้งสามคนก็ตื่นเต้นขึ้นไปอีกครับกับการที่จะได้ทำงานในรีสอร์ทนี้นะครับภายในรีสอร์ทจะมีห้องพักสำหรับแขกที่มาพักอยู่สี่ห้องนะครับแล้วก็มีห้องรับประทานอาหารอีกหนึ่งห้องซึ่งห้องรับประทานอาหารเนี่ยจะกว้างที่สุดแล้วด้านในเนี่ยก็จะมีห้องพักของพนักงานเนี่ยอีกสองห้องรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ็ดห้องเด็กสาวคนที่ออกมาต้อนรับเนี่ยก็ได้พาทั้งสามคนนะครับไปนั่งรออยู่ที่ห้องรับประทานอาหารหญิงสาวคนนั้นได้ยกน้ำชามาให้ดื่มนะครับพร้อมกับแนะนำตัวไปด้วยชื่อว่ามิซากิเป็นหญิงสาวที่เติบโตมาในละแวกนี้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกันนะครับชื่อว่ามาคิโกะเรียกสั้นๆว่านายหญิงก็ได้ฮะนายหญิงมาคิโกะเป็นคนดีมากนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสามีของนายหญิงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมไอ้สามคนนี้ที่ไปทำงานนะครับก็จะเป็นหกคนนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้หลังจากที่ทั้งสามคนแล้วก็ทางฝั่งนายหญิงเนี่ยนะครับแนะนำตัวกันเสร็จแล้วนะครับนายหญิงเนี่ยก็ได้แนะนำห้องพักสำหรับแขกครับบวกกับห้องพักสำหรับคนงานซึ่งห้องพักสำหรับแขกเนี่ยจะต้องเดินตรงไปตามทางเดินด้านขวา ไปจนสุดจะมีห้องทางฝั่งซ้ายมือและขวามือนะครับส่วนห้องพักสำหรับคนงานเนี่ยจะต้องเดินตรงตามทางเดินฝั่งทางซ้ายเนี่ยไปจนสุดจะมีห้องพักอยู่ทางด้านซ้ายมือพอนายหญิงแนะนำห้องพักเสร็จแล้วนะครับ เอ ก็ถามกับนายหญิงขึ้นมาว่านายหญิงครับห้องพักแขกไม่ได้อยู่ที่ชั้นที่สองเหรอครับนายหญิงก็หันกลับมาตอบด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกตอนนี้ชั้นสองเนี่ยปิดไว้อยู่ยังไม่ได้ให้ใช้อะนะทั้งสามคนเขาก็คิดว่าแบบอ่ะมันยังคงไม่ใช่ช่วง season อะไรอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทั้งสามคนก็เดินไปเก็บสัมภาระที่ห้องพักทั้งสามคนเนี่ยคิดในใจว่างานpartimeในครั้งนี้เนี่ยต้องมีประสบการณ์ดีๆกลับไปได้แน่ๆครับคือไม่ว่าจะได้แฟนคือคิดดูว่าได้มาเที่ยวได้จีบหญิงแถมได้เงินกลับไปด้วยเนี่ยคือทุกชีวิตมัน perfect มากๆครับและแล้วชีวิตงานpartimeของทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นนะครับถึงแม้งานเนี่ยมันจะหนักไปบ้างแต่ทุกคนก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็งนะครับหลังจากผ่านไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เอ ก็ได้พูดกับเพื่อนๆอีกสองคนนะครับว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยได้งานpartimeที่ดีจริงๆนะเว้ยว่าปะวะ บี ก็ตอบกลับไปว่าอืมแถมได้เงินดีด้วยนะเว้ยแถมอยู่ใกล้หาดด้วย ซีเขาก็ตอบกลับมาเลยครับว่าเออมันก็จริงนะกูก็คิดว่ามันก็ใช่แต่ก็ใกล้ถึงช่วง high season แล้วนะน่าจะยุ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าวะงานเรามันน่าจะมากขึ้นนะเว้ย เอ ก็พูดตอบกลับมาว่าตอนนั้นก็น่าจะเปิดให้ใช้ห้องพักชั้นสองแล้วหรือเปล่าวะงานมันก็น่าจะเยอะขึ้นนะเว้ย บี ก็แย้งกลับไปทันทีนะครับบอกว่าคงไม่เปิดหรอกพวกนายหญิงอ่ะน่าจะพักกันอยู่ที่ชั้นสองนั่นแหละ เอ กับ ซี ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาแบบเอ้ยจริงเหรอวะ บี ก็หันกลับไปตอบนะครับบอกว่ากูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะแต่มู่มึงไม่เคยเห็นเหรอวะนายหญิงอ่ะเขาชอบยกถาดข้าวอ่ะขึ้นไปชั้นสองบ่อยๆนะเว้ยไอ เอ กับ ซี เนี่ยมันก็บอกว่ากูไม่เห็นน่ะไอ บี มันก็เลยเล่าว่าทุกเย็นน่ะมันน่ะจะต้องทำความสะอาดไอตรงทางเข้าก็คือตรงทางเดินเข้าบ้านประจำแล้วมันน่ะก็จะเห็นนายหญิงเดินถือถาดที่มีข้าวอยู่ในถาดนั้นนะครับขึ้นไปที่ชั้นสอง เอ กับ ซี มันได้ฟังแบบนั้นมันก็แบบอ๋อเหรอคือแบบเหมือนมึงไม่สนใจเพื่อนอ่ะเออประมาณนั้นฮะจนวันเวลาเนี่ยครับผ่านไปอีกหลายวันมีอยู่วันหนึ่งในระหว่างที่ซีเนี่ยทำงานทำความสะอาดอยู่เนี่ยครับก็ได้เหลือบไปเห็นนายหญิงเนี่ยกำลังแอบออกมาจากห้องพักแขกครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วอ่ะนายหญิงจะไม่เข้าไปทำความสะอาดห้องพักแขกนะครับหน้าที่เขาทำความสะอาดห้องพักแขกก็คือของไอ้สามคนนี้นะครับหรือต่อให้มันไม่มีสามคนเนี้ยมันก็คือมิซากิพฤติกรรมของนายหญิงครั้งนี้เนี่ยทำให้ซีรู้สึกสงสัยในตัวนายหญิงนะครับวันนั้นทั้งวันนะครับใจเนี่ยมันคิดแต่เรื่องนี้ครับคิดว่าแบบเออนายหญิงมันนายหญิงเขาทำอะไรแล้วแบบคือมันหยุดคิดไม่ได้ครับจนมันต้องเอาเรื่องนี้ครับไปพูดกับเพื่อนๆมันซึ่งไอเออ่ะพอมันได้ฟังปุ๊บไอเอมันก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอ้ยกูเคยเห็นเหมือนกันซีมันก็เลยหันไปตอบแบบประมาณว่าแบบอ้าวจริงเหรอวะแล้วทำไมมึงไม่บอกกูบ้างวะไอบีเนี่ยนะครับก็พูดขึ้นมาว่าแบบกูอ่ะไม่เคยเห็นนะไอซีกับไอเอมันก็แบบมึงเงียบไปเลยอะไรประมาณนี้นะเอก็คือหันไปคุยกับซีนะครับบอกว่าที่กูไม่บอกก็เพราะว่านายหญิงคงเข้าไปทำธุระแหละนั่นคือเจ้าของที่พักนะเว้ยไม่อยากมีปัญหากับนายจ้างซีมันก็ตอบกลับไปแบบประมาณแบบเออมันก็อาจจะจริงอ่ะทั้งสามคนเนี่ยนะครับยังเหลือเวลาทำงานpartimeเกือบอีกหนึ่งเดือนจึงปรึกษากันว่าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบีมันก็เลยเสนอขึ้นมาว่างั้นเราลองสะกดรอยตามนายหญิงดูดีไหมเอตอบกลับไปทันทีนะครับบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าสะกดรอยตามเหรอวะในที่แคบๆอย่างในรีสอร์ทเนี่ยนะแค่เดินตามเขาก็รู้แล้วทั้งสามคนมันก็นิ่งเงียบไปสักพักครับคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเออจะทำยังไงดีคือสุดท้ายแล้วนะครับก็ตัดสินใจกันว่าถ้าจะเจออะไรแปลกๆน่าสงสัยเนี่ยให้บอกให้รู้กันคือประมาณว่าถ้าใครเจออะไรแปลกๆให้แจ้งกันด้วยในเย็นวันต่อมา บี เรียก เอ กับ ซี มาสุมหัวร่วมคุยกัน บีบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกูเคยบอกใช่ปะว่าเคยเห็นนายหญิงเดินขึ้นไปชั้นสองเมื่อวานกูแอบรอดูจนนายเดินกลับลงมานะเว้ยนายหญิงขึ้นไปชั้นสองแค่ห้านาทีก็เดินกลับลงมาแล้วนะเว้ยเอมันก็ถามแบบงงๆครับอ่ะแล้วไงต่อนายหญิงอ่ะจะกินข้าวกับพวกเราเสมอไม่ใช่เหรอวะแล้วเขาจะเอาไอ้ถาดที่มีข้าวขึ้นไปชั้นสองขึ้นไปทำไมวะแสดงว่าไอ้ชั้นสองเนี่ยมันต้องมีคนอยู่ซีก็ตอบกลับไปว่าอืมถ้าตามทฤษฎีอ่ะมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะเว้ยแต่ว่าชั้นสองอ่ะนายหญิงเขาปิดอยู่ไม่ใช่เหรอวะบีมันก็พูดแทรกขึ้นมาเลยครับบอกว่าแต่พวกเราก็ไม่เคยเห็นคนเลยนะเว้ยนายหญิงก็เป็นคนบอกเองตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าชั้นสองไม่เปิดแล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงของชั้นสองด้วยว่ามีคนอยู่เอมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมึงจะไปตัดสินแบบนั้นมันก็ไม่ถูกปะวะคือเราอาจจะไม่รู้จริงก็ได้สุดท้ายแล้วอ่ะบีมันก็เลยทิ้งคำถามแบบมันไม่น่าสงสัยเหรอวะก็พวกมึงบอกว่าถ้าเห็นอะไรน่าสงสัยให้บอกกูเลยมาบอกแล้วไงแล้วพวกมึงอ่ะมึงไม่สงสัยบ้างเหรอสิ่งที่นายหญิงบอกกับสิ่งที่นายหญิงทำอ่ะมันตรงกันข้ามนะเว้ยไอ เอ กับ ซี นะครับมันก็รู้สึกหมั่นไส้ครับทั้งสามคนเนี่ยมันก็เลยเปิดหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าที่ชั้นสองเนี่ยมันมีอะไรกันแน่ทั้งสามคนเนี่ยมันก็ได้แต่ใบ้อะครับแบะแบะกินเพราะทุกคนไม่มีข้อมูลเลยครับว่าอะไรกันแน่ที่อยู่ชั้นสองในวันต่อมานะครับ A กับ C เนี่ยรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปหา B ที่อยู่ตรงทางเข้าประตู B เนี่ยมันจะทำความสะอาดอยู่ตรงทางเข้าหน้าประตูเพื่อรอเห็นนายหญิงเดินลงมาจากชั้นสองแล้วพวกมันจะได้เดินขึ้นไปในระหว่างที่พวกมันยืนทำความสะอาดกันอยู่หน้าโรงหน้าทางเข้าโรงแรมนะครับนายหญิงเนี่ยยกถาดข้าวเดินลงมานะครับซึ่งไอประตูชั้นสองเนี่ยนะครับมันแปลกมากๆคือแปลกกว่าบ้านที่อื่นเพราะว่าบ้านอื่นเนี่ยมันจะทำบันไดขึ้นชั้นสองเนี่ยอยู่ในตัวบ้านถูกไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยบันไดชั้นสองเนี่ยมันกลับอยู่ข้างตัวตึกครับคือประมาณว่าเดินตรงไปเจอหัวมุมของตึกใช่ไหมพอเลี้ยวหัวมุมตึกปุ๊บอะมันจะมีประตูทางเข้าครับแล้วพอเป็นประตูทางเข้าก็จะเดินขึ้นไปเพื่อขึ้นชั้นสองไอ้บีอ่ะมันก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยกูเพิ่งเห็นเขาเพิ่งขึ้นไปไม่นานนะเว้ยเขาลงมาแล้วเป็นไงกูบอกแล้วว่าเร็วใช่ปะล่ะเอมันก็พูดขึ้นมาว่าแล้วข้างบนน่ะมันมีอะไรวะบีมันก็หันกลับไปแบบโง่ๆเลยครับกูจะไปรู้ไหมไอ้เหี้ยก็มาด้วยกันเนี่ยลองไปดูปะล่ะไอเอมันก็พูดไอ้เหี้ยเอาจริงๆกูก็กลัวนะเว้ยแต่ซีเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะครับกลับพูดว่าเอ้ยถึงยังไงก็ต้องลองไปดูไม่งั้นมันมันก็สงสัยกันอยู่อย่างนี้ทั้งสามคนน่ะก็เดินไปเปิดประตูเพื่อจะขึ้นบันไดชั้นที่สองนะครับพอไปถึงตรงหน้าประตูเอก็พูดขึ้นมาคนแรกครับว่าเฮ้ยมึงว่ามันล็อกกุญแจป่าวะแต่ซียื่นมือเข้าไปเพื่อเปิดประตูซึ่งประตูเนี่ยมันไม่ได้ถูกล็อกกุญแจไว้นะครับพอประตูเปิดแง้มออกมาเนี่ยไอคนที่อยู่หน้าสุดก็คือ B นะครับมันก็พอที่จะมองเห็นเข้าไปข้างในได้ว่าบันไดมันมีอะไรบ้างคือสุดทางเดินเป็นทางเดินเป็นยังไงอะไรเงี้ยหลังจากที่ประตูเปิดออกนะครับ B ทำท่าบีบจมูกทันทีครับเอานิ้วเนี่ยบีบจมูกแล้วมันก็พูดต่อว่ามึงได้กลิ่นเหม็นอะไรป่าวะ A กับ C คือไม่ได้กลิ่นอะไรเลย A ก็พูดต่อมึงอย่ามาอำกูเลยกูไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย C มันก็บอกกูก็ไม่ได้กลิ่นกูได้กลิ่นจริงๆนะเว้ยถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงลองเปิดประตูให้กว้างกว่านี้ดูดิ C อ่ะมันก็รวบรวมความกล้านะครับเปิดประตูออกมาเต็มที่คือเปิดประตูเต็มบานนั่นแหละพอประตูเปิดออกมาก็มีอากาศอุ่นๆนะครับพัดออกมาพร้อมกับเศษฝุ่นที่มันฟุ้งกระจายอะครับ C มันก็พูดขึ้นมาว่าไอ้กลิ่นเหม็นๆที่มึงบอกคือมาจากไอ้เศษฝุ่นพวกนี้หรือเปล่าวะ B บอกไม่ใช่ไอ้ฝุ่นพวกนี้ไม่มีกลิ่นเอ้ยตอนนี้กลิ่นหายไปแล้วว่ะคือ A อ่ะมันกลัวอยู่แล้วมันก็เลยแบบเหมือนสติมันก็เริ่มหลุดหลุดนิดๆแล้วมันก็แบบเวลาแบบเนี้ย มึงอย่าทำมาล้อเล่นได้ป่าวะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะเว้ยกูทิ้งมึงแน่ไอ้บีไอ้บีมันก็รีบพูดขอโทษครับว่าแบบเอ้ยกูขอโทษกูก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ไอ้ที่กูได้กลิ่นจริงๆกูไม่ได้โกหกกลิ่นมันเหมือนกับพวกขยะเปียกอะไรที่มันแบบเน่าๆอ่ะเอมันก็รีบตัดบทครับแบบเออพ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 อไม่ต้องพูดแล้วไอเวนซึ่งไอทางขึ้นบันไดเนี่ยนะครับมันเป็นทางบันไดขึ้นแบบแคบๆครับที่มันจะพอได้แบบเหมือนเดินขึ้นไปได้แค่คนเดียวอ่ะพอขึ้นบันไดไปเสร็จปุ๊บสุดทางเดินเนี่ยก็จะมีประตูเป็นประตูห้องเนี่ยนะครับซีอ่ะมันก็พูดขึ้นว่าถ้าเดินขึ้นอ่ะว่ามันน่าจะได้คนเดียวว่ะสองคนไม่น่าจะพอไอเอมันก็เลยรีบพูดขึ้นมาเลยครับบอกไม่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 ยังไงกูก็ไม่ขึ้นมึงขึ้นไปเลยบีหันมาถามทันทีครับมึงไม่ไปเหรอวะถ้ามึงอยากจะเดินขึ้นกันไปนะมึงก็ไปกันเองแล้วกันกูไม่ไปบีมันก็เลยแบบอ่ะงั้นกูไม่ไปด้วยแล้วกันซีตอบกลับไปทันทีครับบอกว่ากูติดใจอ่ะตอนเนี้ยกูรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเว้ยแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่ให้กูขึ้นไปนะเว้ยกูก็จะสงสัยอยู่อย่างเงี้ยแล้วกูจะทำให้กูนอนไม่หลับเว้ยแล้วสุดท้ายอ่ะกูก็จะต้องแอบออกมาดูเองคนเดียวซึ่งมันก็จะต้องเป็นตอนกลางคืนแล้วมันก็จะน่ากลัวยิ่งกว่านี้อีกสู้กูขึ้นไปดูตอนนี้เลยดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีพวกมึงดูต้นทางให้กูถ้ามีใครมาก่อนที่มึงจะวิ่งหนีเนี่ยมึงให้ตะโกนบอกกูด้วย A กับ B นะครับก็ตกลงบอกว่าโอเคเดี๋ยวกูจะดูให้เองมึงขึ้นไปทำภารกิจอย่างสบายใจได้เลยเพื่อนจากนั้นนะครับ C ก็ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับในระหว่างทางที่ C เนี่ยเดินขึ้นบันไดไปนะครับตรงทางเดินแล้วก็ตรงตรงช่องบันไดเนี่ยคือมันมืดมากฮะในระหว่างที่ C เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอ C เหยียบขึ้นไปขั้นที่แปดขั้นที่เก้าเนี่ยนะครับก็ได้มีเสียงแกรก C ก็นึกว่าแบบเสียงอะไรวะกูเหยียบโดนอะไรหรือเปล่าวะหันไปเช็คด้วยว่า A กับ B มึงยังอยู่ไหมคือไอ้สองคนนั้นน่ะไม่ดูเรื่องรู้ราวอะไรฮะได้แต่ชูนิ้วโป้งให้บอกว่าเยี่ยมมากมึงไปต่อเลยเพื่อน C ก็เลยหันหน้าและเดินขึ้นบันไดต่อไปเรื่อยๆครับพอขึ้นไปถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยทางเดินเนี่ยมันมืดยิ่งกว่าไอ้ตรงบันไดอีก C นะครับค่อยๆเพ่งมองว่ามีประตูหรือมีอะไรอยู่ตรงทางเดินตรงนั้นไหมในตอนนั้นนั่นเองนะครับก็มีเสียงดังแกรบแกรบแกรบดังขึ้นมาอีกครับณตอนนั้นน่ะซีมันก็เริ่มแบบเสียงอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ววะหรือว่ากูเหยียบอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะหรือว่ากูเหยียบแมลงแต่มันก็ไม่น่าใช่อ่ะคือถ้าเกิดเหยียบแมลงมันก็ต้องเหมือนรู้สึกแบบอะไรดิ้นๆที่เท้าแต่อันนี้คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยจะเอาเท้าขึ้นมาดูมันก็มืดจนมองไม่เห็นเท้าตัวเองในตอนนั้นนั่นเองนะครับซีก็มองเห็นกองข้าวกองใหญ่เลยครับวางอยู่ที่พื้นด้านหน้าที่ซีกำลังยืนอยู่มันส่งกลิ่นเหม็นมากครับไอ้ตรงหน้ากองข้าวนั้นน่ะมีตะปูจำนวนมากถูกตอกอยู่ที่พื้นฮะแล้วก็มียันหลายแผ่นผูกแปะอยู่ด้านบนของประตูและไอ้ตะปูที่ถูกตอกอยู่ที่พื้นมีด้ายสีขาวนะครับผูกติดกันกับตะปูทุกดอกนะแล้วก็โยงใยเป็นใยแมงมุมเลยนะสภาพที่ซีเห็นนะตอนนั้นนะครับคือมึงทำพิธีอะไรบางอย่างแน่ๆฮะจิตใต้สำนึกของซีบอกตัวเองว่าแบบรีบกลับดีกว่าบอกตัวเองว่ามึงกลับได้แล้วเนี่ยก็ได้ยินเสียงคืด คืดคือเป็นเสียงที่แบบเหมือนเอาเราเอาตู้ลากกับพื้นนะครับคืดคืดคืดอย่างนั้นนะฮะซึ่งไอเสียงคืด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 เนี่ยมันดังมาจากด้านหลังประตูที่อยู่ตรงทางเดินหลังจากที่เสียงคืดคืดจบไปเนี่ยซีก็ได้ยินเสียงหายใจครับณตอนนั้นซีได้แต่คิดอยู่ในใจนะครับว่าไปอยู่ตรงนั้นวะพยายามแบบหาเหตุผลแล้วก็ที่มาของเสียงนะครับว่ามันคือเสียงอะไรมาจากที่ไหนในใจ ลึกๆแล้วเขาก็เริ่มกลัวแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับได้แต่ยืนนิ่งเฉยๆครับส่วนตาเนี่ยก็คือเหลือกไปมาครับมองไปมองมาแบบพยายามหาจุดที่มาของเสียงตรงนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่ในระหว่างที่ยืนอยู่กับที่อยู่ตรงนั้นไอเสียงคลืดคลืดกับเสียงหายใจฟู่ฟู่เนี่ยมันมาตลอดนะครับซึ่งซีพยายามแล้วพยายามอีกจะขยับขาที่มันแข็งครับแต่ก็ขยับไปไหนไม่ได้ครับและไอเสียงคลืดคลืดฟู่ฟู่ที่มันดังมาตลอดเวลาเนี่ยอยู่ๆมันก็เงียบไปโดยที่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฮะแต่เงียบไปได้ไม่นานครับอยู่ๆก็มีเสียงดังปั้งขึ้นมาฮะอารมณ์เหมือนเราแบบปิดประตูเสียงดังพอดังปึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงที่ตามมาคือคลืดคลืดคลืดคราวนี้นะครับซีรู้สึกเหมือนกับว่าไอเสียงคลืดๆเนี่ยมันดังมาจากบนเพดานทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไอเสียงคลืดๆอยู่หลังประตูอ่ะคือซีทำอะไรไม่ได้ครับยืนตัวแข็งอยู่งั้นเหมือนอารมณ์แบบผีอำอ่ะในใจได้แต่ตะโกนแบบไอ้เหี้ยมึงช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยใครสักคนอ่ะมึงมาช่วยกูสักทีเถอะเฮือกสุดท้ายครับพยายามหันกลับไปมอง A กับ B ตรงประตูแม่งยังอยู่ไหมพอหันกลับมาเห็นน่ะ A กับ B เนี่ยนะครับทำท่ากวักไม้กวักมือแล้วตะโกนมารีบกลับมาได้แล้วมึงรีบลงมารีบเปล่าวะซึ่งไอซีมันเห็นแบบนั้นนะครับสติเริ่มกลับมารีบวิ่งลงมาไม่ได้วิ่งมาหาเพื่อนนะวิ่งกลับไปที่ห้องพักพนักงานครับทิ้งเพื่อน เอ เอ กับ B อยู่ตรงหน้าประตูซึ่ง เอ เอ กับ B นะครับมันก็รีบวิ่งตามไปที่ห้องพักครับพอตามไปถึงที่ห้องพักเนี่ย A มันก็ถามขึ้นมาเลยครับมึงเป็นไรเปล่าวะไอ B ก็ถามต่อมึงเห็นอะไรวะสรุปตรงนั้นมีอะไรวะ C ไม่ตอบอะไรนั่งกลัวอยู่อย่างนั้นครับแล้วอยู่ๆ A ก็เดินเข้ามาจับไหล่ด้วยสีหน้าที่จริงจังเฮ้ยไอซีตอนที่มึงขึ้นไปเมื่อกี้มึงกินอะไรอยู่ที่ข้างบนวะซีไม่เข้าใจไอเอมันก็เลยพูดต่อว่าก็ตอนที่มึงขึ้นไปข้างบนบันไดเมื่อกี้ไอตรงข้างบนอ่ะที่มึงขึ้นไปชั้นสองอ่ะกูเห็นว่าพอมึงขึ้นไปถึงปุ๊บอ่ะมึงก็ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วมึงก็ย่อตัวคุกเข่าลงกับพื้นอ่ะกูกับบีอ่ะพยายามเพ่งดูอยู่นะเว้ยว่ามึงกำลังทำอะไรแล้วพวกกูก็เห็นมึงอ่ะกำลังกินอะไรสักอย่างกินแบบเอาเป็นเอาตายซียังไม่ทันพูดอะไรบีแม่งพูดเสริมมาทันทีบอกว่าใช่กูก็เห็นและยิ่งไปกว่านั้นนะเว้ยถ้าเกิดว่ามึงไม่เชื่อนะเว้ยไอซีมึงดูที่หน้าอกตัวเองดิพร้อมกับชี้ไปที่หน้าอกของซีนะครับพอซีหันมามองที่หน้าอกของตัวเองนะครับก็เห็นเศษอาหารอ่ะไอเศษเศษข้าวเศษอาหารที่มันเน่าอยู่ตรงนั้นชั้นสองอ่ะเต็มเสื้อตัวเองเลยครับซีเห็นแบบนั้นน่ะตกใจรีบล้วงคออ้วกครับ A กับ B นะครับรู้สึกเป็นห่วงซีอย่างมากนะครับเลยเดินเข้าไปดูนะครับว่าแบบเอ้ยมึงเจออะไรกันแน่วะมึงเล่าให้พวกกูฟังได้ปะวะดูท่ามึงไม่ไหวแล้วนะเว้ยมีอะไรก็พูดกับกูได้นะเว้ยเพื่อนซีก็เลยระบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังนะครับว่ามันเจออะไรมาบ้างหลังจากที่ซีมันได้เล่าให้สองคนนี้ฟังเนี่ยก็เริ่มสบายใจขึ้นครับในระหว่างที่กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับเนี่ยนะฮะซีรู้สึกว่าแสบๆที่ตรงแข้งกับตรงปลายฝ่าเท้าอะไรเงี้ยฮะพอลุกขึ้นมาดูนะครับก็พบว่ามีบาดแผลตรงหัวเข่ากับหน้าแข้งแล้วก็ฝ่าเท้าและถ้าเกิดมองลงไปดีๆมันจะมีเศษพลาสติกเล็กๆสีแดงออกดำๆครับปนสีขาวติดตามขาตามแข้งของเขาบีก็ถามซีว่าเอ้ยมันคืออะไรวะพอบีหยิบขึ้นมาดูแล้วก็แบบมานั่งเพ่งพินิจพิเคราะห์ดูใกล้ๆอ่ะมันโยนทิ้งทันทีครับเพราะสิ่งที่ติดอยู่ที่ตรงนั้นอ่ะมันคือเล็บของคนเว้ยทั้งสามคนรู้สึกช็อกไปแป๊บนึงครับทำให้ซีเนี่ยรู้สึกไม่โอเคกับที่นี่และหันไปบอกกับ A และ B ว่ากูอ่ะอยู่ทำงานที่นี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ A กับ B มันก็หันตอบกันว่าเฮ้ย กูก็รู้สึกไม่อยากอยู่เหมือนกันว่ะซีก็เลยพูดว่างั้นเอางี้พรุ่งนี้อ่ะพวกเราไปขอลาออกกับนายหญิงละกัน เอ มันก็พูดอ้าวมึงจะบอกเหรอวะกูคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วแอบหนีกันไปเลยซีมันก็เลยตอบแบบประมาณว่าแบบไอ้เหี้ยมันก็ช่วยไม่ได้ปะวะช่วงที่เราทำงานที่เนี่ยนายหญิงเขาก็ดูแลเราอย่างดีนะอย่างน้อยๆพวกเราก็น่าจะต้องกล่าวขอโทษเขาด้วยนะเว้ยแต่บีมันก็พูดแย้งขึ้นมานะครับบอกว่ามึงคิดดีๆนะเว้ยไอซีครั้งเนี้ยคนที่น่าสงสัยที่สุดคือนายหญิงนะเว้ยและถ้ามึงไปบอกเขาว่ามึงขึ้นไปที่ชั้นสองอ่ะเขาจะทำหน้ายังไงวะซีมันก็เลยรีบหันกลับไปตะคอกนะครับบอกว่ามึงจะบ้าหรือเปล่าวะกูก็ไม่บอกเขาดีว่ากูขึ้นไปชั้นสองแค่บอกลาเฉยๆว่าเออเนี่ยเราจะต้องลาออกแล้วอะไรเงี้ยเอก็เห็นด้วยครับในคืนนั้นเนี่ยทั้งสามคนก็ช่วยกันเก็บของจากนอนคนละมุมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามานอนรวมกันกลางห้องฮะตัวชิดตัวแขนชิดแขนเลยนะฮะมันไม่มีใครนอนหลับแน่นอนฮะหลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาแต่ในระหว่างที่นอนเนี่ยนะฮะบีอ่ะมันก็คอยพูดขอโทษซีตลอดเวลานะครับว่าแบบเฮ้ยเฮียกูขอโทษมึงด้วยนะเว้ยทั้งที่มึงเจอเหตุการณ์น่ากลัวกว่าพวกกูเยอะเลยแต่กูก็ไม่กล้าขึ้นไปช่วยมึงกูขอโทษมึงจริงๆนะเว้ยคือมันพูดอย่างเงี้ยวนไปวนมานะครับซีอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออก็ยังดีเว้ยอย่างน้อยเพื่อนก็เป็นห่วงกูแต่ซีมันรู้สึกตังหงิดใจกับคำว่ามึงเจอเหตุการณ์น่ากลัวกว่าที่พวกกูเจอมันหมายความว่ายังไงวะคือ A กับ B อ่ะมันไม่ได้เดินขึ้นมี C อ่ะเดินขึ้นไปคนเดียวแล้วไอ้ A กับ B มันเจอเหตุการณ์อะไรวะในตอนนั้นนะครับ C มันก็พยายามข่มตาหลับแต่ B อ่ะครับอยู่ๆท่าทีเขาก็เปลี่ยนไปครับมองแต่ปลายเท้าของไอซีที่มีรอยแผลไม่พูดไม่อะไรมองอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวเลยจน A รู้สึกแปลกๆครับก็เลยไปเขย่าตัวแบบเฮ้ยมึงเป็นไรหรือเปล่าวะเมื่อวานไม่ค่อยได้หลับแน่นอนจนบ้าไปแล้วหรือไงวะไอ้บีอ่ะมันตกใจมันก็เลยหันมาโวยวายแบบหนวกหูเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับซีมันก็เลยถามว่าเป็นไรไปวะไอบีโมโหอะไรวะเหมือนไอบีครับมันยังไม่หายโมโหมันก็เลยหันไปตะคอกไอเอว่ามึงถามกูใช่ไหมเป็นไรหรือเปล่าจะไม่เป็นไรได้ไงวะทั้งกูและซีเจอแต่เรื่องเหี้ยๆเกือบตายเมื่อวานนะเว้ยมึงไม่เข้าใจเลยเลยแล้วยังมาถามกูอีกเหรอซึ่งซีครับมันรู้สึกตังหงิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับที่นอนคุยกันว่าเฮ้ยที่บอกว่าเรื่องเหี้ยๆเกือบตายอ่ะตกลงมันคือเรื่องอะไรวะกูอ่ะเดินขึ้นไปคนเดียวไม่ใช่เหรอวะมึงอ่ะก็ยืนอยู่ข้างล่างตลอดเวลาไม่ใช่เหรอบีก็ตอบกลับไปใช่กูมองดูจากข้างล่างตลอดเลยบีก้มหน้าเงียบไปสักพักนะครับหลังจากที่พูดเสร็จแล้วก็พูดต่อว่าตอนเนี้ยกูก็ดูอยู่ซียิ่งงงไปกับคำพูดของบีเข้าไปใหญ่ครับตอนนี้ก็ดูอยู่แล้วมึงดูอะไรอยู่มึงมันคืออะไรคือทุกคนไม่เข้าใจครับในตอนนั้นน่ะบีมันก็เลยเริ่มเล่าขึ้นมาว่ากูอยู่ข้างล่างก็จริงแต่กูมองเห็นตลอดเวลาซีตอบกลับว่ามึงเห็นกูกำลังเดินขึ้นไปใช่ไหมบีบอกไม่ใช่พอมึงเดินขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะกูเริ่มเห็นอย่างอื่นนอกจากมึงแล้วเว้ยซีก็เลยถามว่าอ่ะแล้วมึงเห็นอะไรกูคิดว่ามันน่าจะเป็นเงาอ่ะเงาดำๆซีก็เลยถามต่อว่าแล้วเงาอะไรล่ะบีก็ตอบไปตอนแรกอ่ะกูก็เห็นว่าเป็นเงาของมึงนะแต่ตอนที่มึงย่อตัวลงคุกเข่าลงไปกินเศษอาหารน่ะเงามันเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยเว้ยมีอยู่ประมาณ สามสี่ เงานอกจากมันมี สามสี่ อันแล้วอ่ะเงาแม่งอยู่บนเพดานอยู่บนกำแพงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะคิดยังไงอ่ะมันก็ไม่น่าจะใช่คนในระหว่างที่มันเกาะแม่งก็เกากำแพงไปด้วยแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปมาทั้งสามคนอ่ะมันก็ได้แค่นั่งเงียบๆนั่งนิ่งๆอยู่อย่างนั้นครับจากนั้นไม่นานนะครับมิซาคิเนี่ย ก็ได้มาเรียกทั้งสามคนเนี่ยลงไปกินข้าวเช้านะครับคือทั้งสามคนน่ะไม่อยากลงไปบีอะครับทำยังไงก็ไม่ไปขอขออย่างเดียวว่าเอ้ยกูไม่ไปกูไม่ไปแล้วก็ขอยืมโน้ตบุ๊กซีไว้โดยบอกกับบีว่าเดี๋ยวจะให้มิซาคิเนี่ยทำข้าวปั้นขึ้นมาให้นะบีก็พยักหน้าครับ A กับ C ก็เดินไปกินข้าวในห้องกินข้าวครับคิดในใจว่าขอลาออกหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วพอไปถึงห้องกินข้าวนะครับนายหญิงจ้องมองขาของ C เป็นอย่างแรกเลยครับแล้วก็พูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม เอตอบกลับไปนะครับว่าแบบครับขอโทษด้วยครับที่ตื่นสายนายหญิงก็ถามถึง B นะว่าอ้าวแล้ว B ไปไหน C ก็เลยตอบกลับไปประมาณว่า B เขาไม่สบายครับอยากจะขอให้มิซาคิทำข้าวปั้นให้หน่อยได้ไหมครับมิซาคิก็ตอบกลับมาด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าได้เดี๋ยวเราทำให้นะแต่ให้ B นอนพักที่ห้องไว้ดีกว่าระหว่างที่กินอาหารเช้ากันนะครับนายหญิงเนี่ยนั่งยิ้มพร้อมกับมองหน้า C ตลอดเวลานะครับรวมทั้งมิซาคิแล้วก็สามีของนายหญิงด้วยนะครับในตอนนั้นน่ะ A กับ C นั่งกินข้าวไปอึดอัดไปครับรีบกินข้าวให้เสร็จแล้วก็ไปตาม B เพื่อจะได้ไปขอลาออก A กับ C เนี่ยก็เลยเข้าไปที่ห้องแล้วก็ได้ชวน B นะครับเพื่อที่จะไปลาออกกันนายหญิงเห็นทั้งสามคนไม่ไปทำงานก็เลยว่าเอ้าไม่ทำงานกันแล้วเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าซีก็เลยเป็นคนออกหน้านะครับพูดกับนายหญิงว่านายหญิงครับพวกผมมีเรื่องที่อยากจะคุยด้วยครับนายหญิงตอบกลับมาทันทีครับมีเรื่องอะไรทำหน้าเครียดเชียวไม่เห็นต้องเครียดขนาดนั้นเลยเราคนกันเองแท้ๆซีก็เลยพูดพร้อมกับทำความเคารพนะครับก็คือพูดพร้อมกับก้มหัวเคารพเขานั่นแหละวันนี้พวกผมอยากจะขอลาออกครับหลังจากที่ซีพูดเสร็จเนี่ย A กับ B ก็ก้มหัวพร้อมกันครับนายหญิงเงียบไม่พูดอะไรครับสีหน้าเนี่ยยิ้มแย้มไม่เปลี่ยนแปลงผ่านไปสักพักนายหญิงพูดว่าเข้าใจแล้วคงช่วยอะไรไม่ได้ถ้าพวกเธออยากจะขอออกแล้วนายหญิงเนี่ยนะครับก็เลยพูดถึงเรื่องค่าจ้างกับเรื่องทำความสะอาดห้องพักคนงานทั้งสามคนก็ได้กลับไปทำความสะอาดในห้องที่ตัวเองพักนั่นแหละแล้วนายหญิงเนี่ยจะเดินกลับไปเตรียมเงินให้ทั้งสามคนนะครับก็รีบกลับไปทำความสะอาดในห้องพักคนงานครับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จหลังจากนั้นไม่นานนักนายหญิงเนี่ยก็เรียกให้เข้าไปพบที่ห้องฮะทั้งสามคนเนี่ยเปิดประตูเข้าไปก็พบนายหญิงมิซาคิและก็มีสามีทั้งสามคนเนี่ยนั่งทำหน้าเศร้าอยู่พอทั้งสามคนเข้าไปถึงแล้วก็นั่งคุกเข่าปุ๊บนายหญิงเนี่ยก็ยื่นซองสีน้ำตาลให้นะครับพร้อมกับถุงผ้าเล็กๆนะครับซีก็เลยเป็นตัวนำครับพูดกล่าวขอบคุณนะครับว่าถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆพวกผมก็ขอขอบคุณนายหญิงมากๆนะครับที่คอยดูแลและต้องขออภัยที่ขอลาออกกระทันหันนะครับ A กับ B และ C เนี่ยคุกเข่าแล้วก้มหัวแบบนอบน้อมพร้อมกับพูดคำว่าขอบคุณมากครับที่ดูแลพวกเรามาตลอดจากนั้นนายหญิงก็ได้ยื่นซองน้ำตาลกับไอ้ถุงผ้าเนี่ยให้ตามพิธีแล้วก็บอกว่าทางนี้ก็ต้องขอขอบใจพวกเธอเหมือนกันอาจจะน้อยไปหน่อยนะซึ่งทั้งสามคนเนี่ยนะครับก็จะได้ซองสีน้ำตาลกับถุงผ้าคือคนละชุดนะครับมิซาคิที่นั่งอยู่ข้างๆนายหญิงเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าดูแลตัวเองดีๆกันด้วยนะทั้งสามคนพร้อมกับเอาข้าวปั้นมาให้นะแล้วก็บอกกับว่าตอนแรกเห็นบอกให้ทำเผื่อบีแค่คนเดียวแต่ไหนๆจะจากกันแล้วทั้งทีก็เลยทำมาเผื่อทั้งสามคนเลยทั้งสามคนนะครับได้กล่าวคำอำลาแล้วก็จากลามาทั้งอย่างนั้นนะครับพอทั้งสามคนขึ้นแท็กซี่ไปแล้วนะครับแท็กซี่ก็ได้ขับรถออกไปบรุน พอแท็กซี่ขับไปได้กลางทางเนี่ยนะครับบีก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับและบอกกับคนขับแท็กซี่ว่าพี่เปลี่ยนที่หมายเราจะไปที่นี่กันแทนคนขับแท็กซี่เขาก็หันกลับมามองว่าเอ้ยไปที่นี่จริงเหรอค่าโดยสารมันแพงนะมันไกลนะบีตอบกลับไปว่าไม่มีปัญหาพร้อมกับหันไปบอกกับไอเอและไอซีว่าไอ้ที่ที่เนี้ยมันเป็นที่ที่พวกเราสามคนต้องไปด้วยกันเท่านั้นในระหว่างที่ขับรถไปที่สถานที่ที่บีบอกเนี่ยนะครับอยู่ๆแท็กซี่เนี่ยเขาก็หันกลับมาบอกว่าคุณลูกค้าครับรถที่วิ่งตามหลังเรามาเนี่ยใช่คนรู้จักของลูกค้าหรือเปล่าครับทั้งสามคนหันกลับไปมองนะครับก็เห็นว่าสามีของนายหญิงเนี่ยขับรถบรรทุกขนาดเล็กนะครับวิ่งตามมาติดๆพร้อมกับโบกมือเรียกให้หยุดนะครับ